สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีกันย์นะ เรามาดูกันสิว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ อีกไม่กี่วัน จะถึงเดือนกันยายนนะคะ ใกล้จะวันเกิดชาวราศีกันย์แล้วใช่ไหม เรามาดูกันว่า ชาวราศีกันย์ สามวันในช่วงนี้ที่คุณเข้ามารับชม กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันย์คะ ใน สาม วันนี้ ใบแรกเลย Four of Cups ค่ะ พลังงานของ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น อะไรน้อยๆ อะไรเบื่อๆ เซ็งๆ นะคะ อาจจะผู้คนอากาศเนาะ หรืออารมณ์บางอย่างเกิดขึ้น นั่นเองนะคะ ใจเย็นๆไว้นะคะ มีเรื่องที่หนักอกหนักใจ มีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้น Page of Wands หาสิ่งใหม่ให้กับตัวคุณเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเบื่อ อึมครึม ไม่ว่าจะเกิดเรื่องของอะไร Page of Wands ก็คือหากิจกรรมให้กับตัวเอง หา activity ให้กับตัวเอง หาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเราเอง สร้างพลัง สร้างกำลังใจ รู้สึกเบื่องาน รู้สึกอะไรต่างๆ นานามากมาย ก็คือจงเป็นพลังให้กับตัวเราเองค่ะเพราะว่าคุณกำลังได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ intuition ของคุณ อารมณ์ของคุณกำลังทำให้คุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีกว่า อาจจะทำให้รู้สึกว่า เออ อารมณ์ตอนนี้มันเกิดขึ้นนะ แต่เราจะ กำจัดอารมณ์นั้นยังไงให้มัน คลายไป ให้มันหายไปนะคะ เชื่อมั่น แล้วก็ตั้งมั่นในตัวคุณเองให้ได้ ตั้งมั่นในสิ่งที่แบบเราจะต้องผ่านอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าผ่านเหตุการณ์นั้นไปให้ได้นะคะ Page of Wands คือตั้งหน้าตั้งตารอในจุดหมายปลายทางแล้วก็ความฝันของคุณ นี่คือการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ หาไฟหาพลังให้กับตัวเราเองนะคะ อย่าทำให้เรารู้สึกเบิร์นเอาท์หรือว่าเหนื่อยหน่ายนะคะ หรือว่าเราจะอาจจะเหนื่อยหน่ายอะ แต่ว่าเราก็ต้องรู้สึกว่า ไม่ได้นะ ปล่อยให้ตัวเองเอ่ออยู่กับอะไรที่มันอึมครึมไม่ได้นะคะ แบบนั้นเองค่ะ หาเป้าหมายให้กับตัวเราเองใหม่ๆนะคะ หาการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองใหม่ๆ Knight of Cups ค่ะ ในช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอะใจหรือว่าแปลกๆนะคะ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้ไม่ได้ดั่งใจน้อยๆเกิดขึ้น แต่ก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเช่นกัน เพราะ อะไรบางอย่างมันอาจจะทำให้คุณต้องตัดสินใจกับบางสิ่งที่มันต้องตัดไป เช่นอะไรลบๆ อะไรที่รู้สึกว่า คาดหวัง อะไรที่รู้สึกว่าคาดหวัง เปลี่ยนเป็น ไม่คาดหวังแต่มีความหวังนะคะ เพราะถ้าอะไรในช่วงนี้ก็ตามแต่ถ้าทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้อย่างใจเราอะเราควรที่จะมันจะเป็นอย่างนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้แต่มันไม่เป็นแบบนั้นนะคะ บางอย่างต้องใช้เวลาบางอย่างต้องใช้ความเข้าใจ และก็บางอย่างต้องใช้ระยะ ระยะทางนะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม และอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ออกมาจาก passion ความหลงไหลความสนใจ มันอาจจะเป็นอะไรที่ชั่วครั้งชั่วคราวทำให้เรา ทำให้เรารู้สึก มีความสุขในชั่วชั่วแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าลองมองหาสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข แบบยั่งยืน มันอาจจะเป็นบางสิ่งที่คุณตามหาอยู่จริงๆก็ได้ และความสุขที่ออกมาจากบุคคลรอบข้างหรือว่าสิ่งแวดล้อมจากบุคคลอาจจะทำให้คุณมีความสุขแค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้ปล่อยวางไว้ก่อนนะคะ ไม่คาดหวังกับสิ่งสิ่งนั้นที่มันจะเกิดขึ้นแต่มีความหวัง แล้วก็ในช่วงนี้อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม มิจฉาชีพมีทุกทิศทุกทางค่ะ และใครเข้ามาจีบจีบคุยคุยในช่วงนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ ปล่อยแบบคุยเรียนรู้รู้จักกันแบบเพื่อนไปก่อนค่ะ หรือว่าถ้าคุณจะจีบใครในช่วงนี้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะอยากจีบใครอยากที่จะสารภาพรักกับใครยังไงก็อาจจะต้องรอจังหวะนะคะ บางสิ่งหน่อย เพราะว่า มันอาจจะไม่เป็นดั่งใจเราที่เราคิดเรารู้สึกไว้นะคะ Seven of Swords Nine of Cups แล้วก็ Ace of Wands นะคะ มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด คุณอยากจะพูดอะไรกับใคร อยากที่จะ สารภาพอะไรกับใคร อันนี้ก็พูดได้เช่นกัน แต่ก็จะต้องคิด wording ถ้อยคำที่ ที่ไม่ไม่ยาวมากไป แล้วก็ไม่สั้นมากไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นบางสิ่งที่รอดูการ react จากฝ่ายตรงข้ามมันเองนะคะ และถ้าคุณกำลังมุ่งหวังในเรื่องของการวางแผนอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการตัดสินใจทำอะไรขอให้แผนสำรองให้ดีนะคะ วางแผนสำรองให้ดีเหมือนกับบางสิ่งอย่างที่คุณกำลังเจอค่ะ อาจจะสวิปเป็นอีกด้านหนึ่ง ทุกอย่างมันมีมันมีสองด้านนะคะ ทุกอย่างเป็นดาบสองคม เพราะฉะนั้นตระหนักแล้วก็ทบทวนให้ดีว่า เอ๊ะ ถ้าเราเจอแบบนี้ มันจะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกับว่า บางทีเราจะต้องเฉลียวใจกับบางเรื่องนะคะ เฉลียวใจจาก บางสิ่งที่เรากำลังเจอสถานการณ์ผู้คนนะคะ แบบนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ Ace of Wands นะคะ มันกำลังจะเกิดการ เปลี่ยนแปลง มันจะเกิดเรื่องราวเซอร์ไพรส์ข่าวดีมากๆเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นไว้ ไม่ว่าตอนนี้กำลังเจอเหตุการณ์เรื่องราวอะไรอยู่ก็ตามแต่ แต่บางทีบางครั้งมันต้องรอคอยจังหวะจริงๆ และบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทิศทางที่ดีกว่านะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะต้องโฟกัสอย่างอื่นก่อน โฟกัสเป้าหมายชีวิตของตัวเองก่อน โฟกัสการงาน โฟกัสการเงินก่อนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการเติบโตมากๆ เกี่ยวกับธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโต เช่นถ้าคุณอยากจะรู้สึกว่าลงทุนอะไร อยากที่จะหางานเสริม job เสริมอะไร มีแน่นอนเลยนะคะ แต่ถ้ารู้สึก รู้สึกอะไรที่มัน มัน มันใหญ่เกินไปอะค่ะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อใจก็ได้ แต่ถ้าลองอะไรเล็กๆก่อนนะคะ ในช่วงนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ ที่ดีมากๆเลยนะคะ Three of Pentacles ค่ะ Temperance จะเกิดการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย Page of Cups ค่ะ ในทิศทางที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตามแต่ แต่ในช่วง สาม วันที่คุณได้มาได้มาฟังคลิปนี้ บางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะผลักดันให้คุณได้ขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงสู่ในทิศทางสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับคุณ เป้าหมายของคุณเป็นยังไง ชีวิตของคุณที่จะเดินต่อไปนี้ยังไง มันกำลังจะเกิดการสู่ในทิศทางของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน เปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงิน เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเรื่องของวิถีชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจคอย คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะทำให้ได้ คุณจะสู้ไปให้ได้ แม้ว่าระหว่างทางคุณจะต้องหลอกล่อความคิดของตัวเองสักหน่อยหนึ่งว่า เอ๊ะ ฉันจะไปได้ไหมนะ ฉันต้องทำให้ได้สิ เดี๋ยวฉันจะต้องซื้อ ซื้อ เอ่อ ของขวัญให้กับตัวเอง เหมือนกับว่าบางทีบางครั้งอะเรารู้สึกท้อใช่ไหมคะ เรารู้สึกเหนื่อย เรารู้สึกความพยายามของเรามันยังไม่ไปไหนสักทีเลย แต่เรารู้สึกว่าเราต้องผ่านพ้นในวันนี้เดือนนี้ไปให้ได้ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ สามวันนี้ให้ได้ เพื่อที่จะ เนี่ย ถ้าผ่านพ้นไปได้นะ ฉันจะซื้ออันนี้ให้กับตัวเอง จะซื้อของขวัญนี้ให้กับตัวเอง หลอกล่อตัวเองนะคะ มีการวางแผนให้กับตัวเอง มี มีการวางแผนในการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเราเอง อะไรที่รู้สึกว่าไม่คาดคิดคาดฝันในการติดต่อสื่อสารพูดคุยกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่บางทีบางครั้งคุณกำลังรู้สึกว่าหยิบจับอะไรใน ในเล็กๆน้อยๆอ่ะ บางทีบางครั้งในช่วงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่คุณรู้สึกว่าทำได้ ทำเลย ลงมือทำเลย เพราะว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งเล็กๆ เป็นการดีไซน์ เป็นการออกแบบ เป็นความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ มันกำลังที่จะทำให้คุณได้ต่อยอดในอาชีพการงานการเงินของคุณ อะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ ไม่ได้ ยังไม่ได้รับคำตอบ มันกำลังได้รับคำตอบ มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีที่ปรึกษาที่พูดคุย หรือว่า เอ๊ะ ฉันเชื่อใจไว้ใจคนนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าจะทำยังไงดี รู้สึกไม่สบายใจช่วงนี้อาจจะ ให้ใครคนหนึ่งที่เป็นบุคคลที่สามที่เราไว้ใจเพื่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าครอบครัวที่จะพูดคุยระบายแล้วก็ปรึกษาหารือนะคะ Temperance คือการปรับ สมดุลชีวิตการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Page of Cups เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณจะได้ คุณจะได้โอกาสนั้นนะคะ มันจะมีการโยกย้ายหน้าที่การงาน โยกย้ายตำแหน่ง หรือว่าโยกละโยกย้ายชีวิตของการเงินของคุณอย่างชัดเจนมากๆ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณวางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะ คุณกำลังได้รับ โอกาสอะไรใหม่ๆในชีวิต ได้รับสิ่งที่รอคอยนั่นก็คือโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีกว่าในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่นแบบนั้น แล้วก็ Three of Pentacles แล้วก็ Temperance ความเชื่อ และก็ความมั่นใจในตัวตนของคุณ จะนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น The Death Strength นั่นหมายถึงว่า อะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างทางก็ตามแต่นะคะ คุณกำลังฟื้นฟูมัน วันนี้มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าสูญเสีย หรือว่า เอ่อ เจอกับอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ตาม แต่มันกำลังมีทิศทางที่ดีกว่าที่จะเกิดขึ้น โดยที่คุณ Strength คือความแข็งแกร่ง ความเชื่อมั่น ความตั้งใจ แล้วก็ Six of Wands สวยงามมากๆค่ะ Six of Wands เกิดขึ้นเห็นไหมคะ คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณมุ่งหวังแล้วก็รอคอย แต่ว่าขอให้คุณเชื่อมั่นหน่อยว่าในช่วงในในในช่วงนี้มันอาจจะต้องรอคอยจังหวะบางอย่างนะ รอคอยบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น รอคอยการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ กำลังทำให้คุณได้เห็นหนทาง และก็การเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็การโยกย้ายสู่ในทิศทางที่ดีกว่าที่เกิดขึ้น ถ้าคุณท้อ ถ้าคุณเหนื่อย ออกสู่กิจกรรมใหม่ๆ หาความสุขให้กับตัวเอง หาการเปลี่ยนแปลงให้กับวิถีชีวิตของคุณในการเติบโตต่อไป เพราะว่าคุณกำลังโยกย้ายไปสู่ในทิศทางที่คุณไม่คาดคิดในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกอย่างมีเวลาของมันค่ะ Ask your angel Don't stop ลุยเลยค่ะ Compromise การประนีประนอม การพูดคุย การเจรจา อย่างที่บอกนะคะ ถ้าบางเรื่องมันรู้สึกว่ายังคงไม่ได้คำตอบ หรือว่ามันอึดอัดไม่สบายใจ หรือมัน มันรู้สึกว่า หนัก ท้อ เหนื่อยอะไรก็ตาม Ask your angels ลองถาม พูดคุยกับตัวเองอยู่ในใจอะค่ะ ลองทิ้งคำถามไว้ แล้วคุณจะได้รับคำตอบนั้น หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าตั้งสมาธิกับตัวเอง ดึงสติเรากลับมาดูซิว่า คุณต้องทำอะไร คุณจะตัดสินใจยังไง การพูดคุยการประนีประนอมบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งคุณอาจจะจะไม่คาดคิดว่ามันจะทำยังไงดี บางทีบางครั้งคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ จนกว่าคุณจะได้ใจเย็นๆกับตัวเอง แล้วก็อาจจะหาที่ปรึกษาหารือหรือว่าค่อยๆเรียบเรียง คิดวางแผนและตัดสินใจสู่ในทิศทางของการประนีประนอมพูดคุย ทุกอย่างมีทางออกเสมอ และแน่นอนถ้าคุณกำลังมีปัญหากับตัวเองอยู่ อาจจะขัดแย้งกับตัวเองนะคะ อาจจะต้องประนีประนอมกับตัวเอง ให้ของขวัญตัวเอง ให้ตัวเองเข้าไปสู่ความเป็นธรรมชาติ หรือว่าการฮีลใจด้วยธรรมชาติ หรือว่าบางสิ่งที่คุณรู้สึกอยากจะทำ คุณทำได้ คุณเริ่มต้นได้ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอนนะคะ ชาวราศีกันย์ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน แล้วก็อย่าลืมว่าคุณมีเรื่องราวไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นกับคุณ มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ ไม่ว่ามีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่จะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่หน้าที่การงานแล้วก็การเงินของคุณไปสู่การเติบโตที่ดีกว่าในชีวิตโอกาสใหม่ๆ ที่ดีกว่าในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ